Game of Teens
ด้วยความที่ว่าทีมของเราเนี่ยได้มาก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะถมถุยอีกฝั่งนิดนึง
โอเคเราถมถุยเราผ่านแล้วเขาก็เราก็ถมถุยเขาได้เลย
ไปเลยครับเข้าเมืองกันครับ
ถมถุย
bye bye
ไปด้วยค่ะ
bye bye สีม่วง
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
อย่าเกาะรถน้องอันตราย
ก็เป็นเรื่องของแต้มบุญที่สะสมกันมาก็อย่างเงี้ยค่ะ
มัน
คือไม่รู้จักอ่ะ
ไปมาเหอะแล้วเร็ว
อะไรไม่รู้จักอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ตารางศาสตร์กับลีลาวดีนี่คือยากพอกันน้องจิ๊บผมว่าลีลาวดียังง่ายกว่าเลยนะ
เอาลิงมา
ไป
ลิง
โลก
ล้อลื่นล้อไหล ล้อฝืดล้อเล่น รางรถไฟ
โยนศาสตร์ล้างศาสตร์
ล้างศาสตร์โอ้โหอัจฉริยะ
แล้วเราเริ่มเปิดได้เมื่อไหร่คะ
ก็ ตอนนี้ก็ดูได้
ได้เหรอ หยิบมาทั้งหมดเลยปะ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
เปิดดู
เกมแรกของ
ทั้งหมดเลยเหรอ มีลิงทั้งหมด ถือ มีลิงทั้งหมด 3 อันครับ
เป็นรูปปั้นแล้วก็เป็นกราฟฟิตี้
เท่ากับว่าเราเลือกอันใดอันหนึงหรือว่าไง
เราต้องหาให้ครบ 3 อันถูกไหมแสดงว่าเราไปถึงเมืองแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นถามชาวบ้านว่าพี่จ๋าเคยเห็นลิงตัวนี้บ้างไหมประมาณนี้ไหม
อยู่ที่ไหน
แล้วก็เขาก็จะบอกทางซึ่งบางคนก็อาจจะบอกผิดก็ได้
แต่ลักษณะ
นี่คือลิงหรือคืออะไรอ่ะ
ลิงไงลิงแดง
มันคือแบบลิงผสมหมาเลย
แต่ลักษณะของซองมันดูแบบ คือต้องแกะข้างในอ่ะ
ถ้าเราไปเจอลิงตรงนี้แล้วเราค่อย
แล้วก็แกะข้างในถูกไหม
อ๋อเพราะว่ามันจะมีภารกิจที่อยู่ตรงจุดนั้นซ่อนอยู่ด้วย พี่จ๋า พวกเราทีมส้มตำปูขอไปลงกลางเมืองที่สุดเลยครับ แบบจุดศูนย์กลาง
เขาตอนเขาพาพี่มาตรวจโลเขาไปที่ไหนอะพี่
เฮ้ยฉลาด
พี่ลองไปนั้นแกล้งๆทำเป็นไม่รู้แล้วไปแล้วจอด
ผม
ต้องบอกเลยนะรถที่เรานั่งอยู่นี่เป็นรถที่เรียกว่าคนขับที่ผ่านการขับ F1 มาแล้วนะ
รถประจำรถประจำ
ใช่ชื่อมิเคลโจโจชูมาเกอร์นะครับขึ้นเต็มๆเลย
เขาเป็นคนประเทศอะไรคะ
เป็นคนประเทศอิตาลี
อิตาเลียน
เป็นชาวอิตาเลียนนะฮะ
เดี๋ยวเราให้เขาลองพูดนี่ดีกว่ามิเคล say hi
เหี้ยอิตาลีตรงไหนวะ
คุณโจ้คะ อีกกี่นาทีเราจะถึงตัวเมืองคะ
โอ้
มีอนอนสักงีบ
ใช้ได้ใช้ได้
ปวดฉี่ปวดฉี่อ่ะ
เอ้า ทำไมไม่ฉี่มาก่อนเมื่อกี้ตอน
ไม่หนูเห็นว่าทุกคนรีบแล้วคือคิดว่าเกมนี้จะแพ้ไม่ได้เลยต้อง
ไม่แล้วทำไมไม่
นี่เดี๋ยวเราต้องไปที่ที่มีลิงเยอะมากๆ
ครับ
หมวกพี่แพทเนี่ยจะรอดไหม
เฮ้ยเขาใส่มา2ใบไง
คือ
โดนดึงออกไปก็ยังเหลืออยู่
ก็ยังเหลืออีกอันนึง
ถูกต้อง
ให้ดึงอีกทีนึง
คือมันเป็นการดีไซน์
ก็คือไปเลย
ใช่
ก็คือไปแล้ว
คือของเราจะปลอดภัย
เป็นหมวกกันลิงเหรอ
ถูกต้อง
อ๋ออันนี้คือเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่คือเราคิดมาแล้วจริงๆจริง
มีใครกลัวลิงบ้างอ่ะ
ผมครับ
จริงเหรอ
ไม่ได้กลัวแต่แบบไม่อยาก
ไม่ชอบ
ถ้ามัน attack ก็
คือถ้ามัน
คงไม่ชอบสักคนละ
คือเรามีความหลังฝังใจ
เราซิ
เหมือนเราเหมือนมีครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนเราก็ชอบแหย่ใช่ไหมเราก็ไปยิ้มให้มัน
อ๋อมันแยกเขี้ยวใส่อ่ะ
แล้วมันก็ตามนะ
ก็เขาก็บอกอยู่ว่าห้ามก็ห้าม
จริงๆก็ไม่ได้แยกเขี้ยวใส่เราแค่ยิ้มให้เขาแบบ
ลิงมันตกใจหนูตาโตป่ะบางทีพี่หันเจอหนูพี่ยังตกใจเลย
ไอ้บ้า
โทษนะคะ
โทษนะครับพี่พอรู้ไหมครับว่าอันนี้อยู่ตรงไหนฮะ
หรือว่าอันนี้ก็ได้ค่ะ
ศาลเจ้าพ่อโอเคครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ปางสามยอด
ปางสามยอด
แล้วตัวนี้พระปางสามยอดแล้วตัวนี้มี4ตัว
เลี้ยวซ้ายที่วงเวียนครับพี่สุขครับ
โอ้พี่สุขเขาเริ่มซิ่งแล้ววะ
เปิดได้ยังอ่ะเปิดไอ้แป๊บมา
เปิดแล้วไอ้พวกแก
เฮ้ยไม่แย่อะไรเรา
อะไร
บุญนาคกับพันเมนต์เราไปบุญนาคกับพันเมนต์ก็ผมเชื่อว่าเราต้องไปสถานีรถไฟพี่
เหยียบไปเลยพี่
คุณพี่คะถ้าคุณพี่เจอพระปรางสามยอดแล้วคุณพี่หาที่จอดรถเลยนะคะแต่ว่าจอดให้พวกหนูลงทางเข้าก่อน
นี่แหละรถไฟ
ลิงอะลิง
บุญนาคบุญนาคพาลิง
ไหนวะ
เหมือนเล่นละครอยู่ตลอดเวลา
วันนี้เป็นมาดาม
มาดามส้มจีนครับคนนี้อยู่นู่นไงนู่น
ซ้ายเหรอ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 
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ลิงป่ะเจอลิงป่ะ
เฮ้ยทรงมันได้ทรงมันได้เหลี่ยมมันเดียวกันโอ้โหลิงเอ้ยลิงเพียบเลยว่ะ
เร็วๆพี่โจ้ไป
นี่ไงนี่ไงนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ตัวไหนเออตัวนั้นเลย
ตัวดำเนี่ยไอ้ตัวดำๆเนี่ย
พี่สุครับพี่สุครับหาที่จอดรถเลยครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วแพ้เขานะ
เอาไปไม่อยากโมโม
โอ้ยเจอบราฟิบี้
ไปนู้นหน่อย
โอ้ย
ใครเป็นชาวลพบุรีมั้ง
ลพบุรี
สำหรับการเดินทางมาเที่ยวลพบุรีนั้นมาได้หลายวิธี แต่วิถีวัยรุ่นอย่างเรานั้นน่ะมันต้องรถไฟจริงไหมฮะ และที่นี่ก็เป็นเหมือนที่แรกที่เราจะได้พบเมื่อมาถึง เพราะฉะนั้นมาเที่ยวเมืองลพบุรีก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองนี้สักหน่อย ภารกิจก็คือให้ไปตามหาชาวเมืองลพบุรีที่สามารถพูดคำขวัญประจำจังหวัดให้ทีนะจ๊ะ
ขอโทษนะคะ รู้
คำขวัญ
ของลพบุรีไหมคะจังหวัดลพบุรี คำขวัญ
ของขวัญอะไรวะ
วังนารายณ์คู่บ้าน
ศาล
พระการคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง
ใครจำได้ไหม
แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์
ขอบคุณมากครับ
ประมาณนี้แหละต้องไปถ่ายรูปลิงก่อนไปขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ นี่ไงนี่ไงลิง เราข้ามมายังไง
เปิด เตรียมตัวเลยเปิดเลย อันแรกใช่ไหมอันแรกใช่ไหม
อันต่อไปอ่ะ
ดึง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 
แย่
อ่าน
ศาลพระการเดิม
พี่โจ้ค่ะตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆผ่านมาแล้ว
เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วป่ะ
เรารู้ทางขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้ดูอ่านป้ายศาลประกาศศาลประกาศ
พระการศาลพระการ
นั่นแหละนั่นแหละอ่านเลย
ศาลพระการ
อยู่ตรงนี้เอง
ศาลพระการ
เรียกว่าศาลสูงนะฮะ
นี่ ผมว่าใช่ ลิงสีดำอยู่ตรงนั้น
ไปงั้นเราข้ามถนนกันฮะ
แน่นอน
แค่ที่แรกมันง่ายขนาดนี้ ดูก็รู้นะครับว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะไป กับภารกิจนี้
ตัวไหน
นี่ปะ ชัวร์
แต่ว่าต้องมีรถสีขาวตรงนี้ด้วยนะ
เอา เอา
โทรศัพท์ใคร
เฮ้ย
อ่ะ มา
อ่ะ
เมื่อเราเจอลิงตัวนี้แล้วนะฮะ เราก็ต้องขอทำภารกิจเลยแล้วกันนะฮะขออนุญาตเปิดนะครับผม
พระปรางสามยอดเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรี เป็นปราสาทศิลาแลงแบบเขมรเรียงต่อกัน 3 อัน ใครที่มาเที่ยวก็นิยมแวะมาที่นี่นะครับ แต่ภารกิจนี้คืออยากให้ไปตามหาตุ๊กตาจระเข้พอหาเจอแล้วเนี่ยก็ถามชาวบ้านมาด้วยว่า เขาเอาไว้ทำอะไร คนดูเขาอยากรู้
ไหนจระเข้
อยู่นู่น ไป เราไปดูจระเข้กันค่ะ
เราเดินกลับไป
คุณพี่คะ คือเราต้องระวังหนูค่ะ ต้องบอกก่อนนะจุดนี้ คุณพี่คะ นี่ไงตุ๊กตาจระเข้
เจอง่ายจัง
เฮ้ยพี่ท็อป เพื่อนพี่ท็อปปะเนี่ย เนี่ย
คุณพี่คะตุ๊กตาจระเข้เนี่ยไว้ทำอะไรเหรอคะ
ไว้กันลิงครับผม
เอาไว้กันลิงแบบว่ากันลิงคือมันกลัวตุ๊กตาหรือมันกลัวจระเข้พี่
กลัวจระเข้ครับผม
อ๋อไม่ได้กลัวตุ๊กตาครับผมอ๋อก็เลยวางตุ๊กตาไว้แสดงว่าที่ลพบุรีเนี่ยอาจจะมีตุ๊กตาจระเข้อีกหลายร้านเลย
สุดขีดไปเลย
ขีดไปเลยขอบคุณ
ภารกิจเราจบแล้วขอบคุณนะคะอย่าลืมดู
ตุ๊กตานี้ให้มา
ไม่ใช่ ต้องคืน
เอาละครับแก้วคนละแก้วทุกคน
โอ้ยรถวิ่งหรือเปล่า
Game of Teens.